เล่นดีดีกว่าเฮีย นี่เลย นี่ไงเต็มเลย yes sir อ่ะ อ๋อถือได้แค่รอบเดียวไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเชื่อมหรอกสายเฮีย อ๋อ อ๋อ ขึ้นมาเฮียเอ้ยดึงไม่ขึ้นไรสัตว์ เออ อ๋อเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเร็ว เอาสายออกดิเอาสายออกดิเอาสายออกดิ
ออกไงกูออกไม่เป็น
เอาออกแล้วออกแล้ว ยืด
กูทิ้งกูแล้ว
เฮ้อยืด โค้ง กระโดดจามเอาเฮียตกแล้ว โอ้กูต้องไปหารับมึงเออ ตัวโทษ
เออ
เดี๋ยวพูดนะเว้ย ฮึบ ฮึบ โอ้แล้วจำมา กูมีอะไรให้ได้กูมีอะไรให้ได้กูมีอะไรจะให้อะเพื่อน
เหี้ยนี่
กูจะรอมึงอยู่ตรงนี้นะเพื่อนอย่าบอกว่าต้องไปหามันนะไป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 ก็ไปอะ
ทำตกอ่ะเหี้ย
ใครทำมึงโตกูไม่ได้ทำเปิดกล้วยไปทำเว้ย
เหี้ยงอ
มึงก็งอกอะที่อ่ะ ใครเป็นเฮียข้างหน้าวะปะเพื่อนปะสักตั้ง รอบนี้ไม่ผ่านโกกดออกเกมไรเฮียปะเร็วฮึบ ฮึบเอ้ย โดด โดด ไอ้เชี่ยข้างหน้ามันโคตรยากเลยนะเว้ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ เพื่อนกูเหลือคนสุดท้ายแล้วเชี่ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ ผ่านเลยฮีอ้าวสวัสดีคนขี้แพ้แล้วผมนั้นได้ผ่านเกมนี้ไปแล้ว แต่คุณนั้นยังไม่ผ่านเพราะฉะนั้นคุณต้องไปต่อ